การประกอบอาหารประเภทอาหารคาวเมนูที่นำเสนอในวันนี้คือแกงเขียวหวานไก่ค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหาร เนื้อไก่ เลือดไก่ ลูกชิ้นเนื้อไก่ พริกแกงเขียวหวาน กะทิ มะเขือเปราะ โหระพา พริกแดง เครื่องปรุงรสที่ใช้ในการประกอบอาหาร น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีกระทะตะหลิว มีด เขียง กะละมัง ถ้วย จาน ขั้นตอนการประกอบอาหาร อันดับแรกนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็ใส่กะทิลงไปส่วนหนึ่ง รอจนกะทิแตกมัน จากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปผัดกับกะทิค่ะ ผัดจนพริกแกงและกะทิเข้ากันดีค่ะ พอเห็นว่าเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อไก่นะคะ ลงไปผัดกับพริกแกงแล้วก็กะทิค่ะ พอเนื้อไก่เริ่มสุกนะคะ เนื้อไก่ก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะ จากนั้นเราจะเริ่มปรุงรสเลยนะคะ โดยการเริ่มใส่น้ำตาลปี๊บ หลังจากใส่น้ำตาลปี๊บแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยน้ำปลาค่ะ เครื่องปรุงรสเราก็จะมีแค่สองอย่างนะคะ จากนั้นเราก็จะผัดให้เข้ากันค่ะ พอเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้ว เราก็จะตามด้วยกะทิส่วนที่เหลือค่ะ เทลงไปหมดเลย จากนั้นเราก็จะตามด้วยวัตถุดิบที่สำคัญของแกงเขียวหวานเลยนะคะ ก็คือมะเขือเปราะค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ ก็กดให้มะเขือจุ่มลงไปใต้น้ำแกงค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เพราะเราต้องรอให้น้ำแกงนั้นเดือดก่อน แล้วเราถึงใส่วัตถุดิบส่วนที่เหลือลงไปค่ะ พอน้ำแกงเริ่มเดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่วัตถุดิบส่วนที่เหลือลงไปเลย ก็คือเลือดไก่ ลูกชิ้นเนื้อไก่ จากนั้นนะคะ เราก็จะกดวัตถุดิบทุกอย่างนะคะ ให้จุ่มลงไปในน้ำแกงค่ะ และเราก็จะรอให้น้ำแกงเดือดดี แล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างสุกดีนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอให้มะเขือสุกนะคะ ถ้าเกิดมะเขือสุกแล้ว เขาจะเริ่มออกเป็นสีใสๆค่ะ เราสังเกตได้เลย ถ้าใสก็แสดงว่าเริ่มสุกดีแล้ว จากนั้นเราก็จะตามด้วยพริกสดนะคะ หากใครชอบรสจัดก็อาจจะเพิ่มปริมาณในส่วนนี้ได้ แต่พอดีว่ามีเด็กกินด้วยนะคะ ก็เลยใส่ไม่เยอะมาก อ่าน้ำแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วมะเขือก็เริ่มออกใสๆแล้ว แอบกระซิบว่าไปแอบเพิ่มเลือดไก่มาด้วยค่ะ อ่าสังเกตดูนะคะ เปลือกของมะเขือนะคะ ก็จะเริ่มเป็นสีที่เข้มๆขึ้น อ่าแล้วก็ตัวมะเขือเองนะคะ ก็จะเริ่มออกใสๆแล้ว แสดงว่าเริ่มสุกได้ที่แล้วค่ะ หากใครชอบไปเปื่อยนะคะ ก็ต้มต่ออีกสักหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบแบบกินแบบกรุบๆนะคะ ก็สามารถปิดเตาได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังรอให้มะเขือนั้นเปื่อยดีค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยวัตถุดิบในส่วนสุดท้ายก็คือโหระพานั่นเอง ขั้นตอนสุดท้ายในการประกอบอาหารนะคะ เราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปแล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ พอเราใส่ใบโหระพาลงไปแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาค่ะ แล้วเราก็คนๆให้เข้ากันดีค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะตักใส่ถ้วยให้พอดีกับปริมาณของคนในครอบครัวนะคะ ไม่มากหรือไม่น้อยเกินไปค่ะ ถ้วยนี้นะคะกินสองคนค่ะ เนื้อแน่นๆเลย สุดท้ายนะคะ เราก็จะจัดจานพร้อมเสิร์ฟค่ะ รสชาติยังไงก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว แต่เราจัดจานเพื่อเพิ่มสีสันในการรับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้นะคะก็ถึงเวลารับประทานแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำตามกันได้นะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ